ก็สิถือผู้สาวทิ่ม เป็นน้ำใจบ่อิ่ม ยิ้มก็ยิ้มสิเบเบ อยากกินอีโปม อยากมองรถไฟ
ไป
อยากไปหากาย
ใช่ ไป
ไปไส
ไปกินพิซซ่าไปข้างนอกปะ
ใหญ่เจ้าผู้อยู่
บ่ บ่เห็น หลับแล้ว หลับแล้ว
ฝ่าเลย ฝ่าอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ไป
พี่บัว จะไปไส
ฮะ
จะไปไส
สิพาเอื้อยน้ำไปกินก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย ลูกอยากไปนำแม่
เอา แม่มึงมาเฮ็ดจั่งใด
บ่ต้องไปดอก เดี๋ยวเอื้อยซื้อมาให้
บ่ จะไปนำ
โอ้ย เดี๋ยวเอื้อยซื้อมาให้ก็ได้ สิเอารสชาติใด ก๋วยเตี๋ยวน่ะ สิปรุงแบบใด เอื้อยซื้อมาให้
ออกไปทางนอกหลาย มันโควิดหลาย มันยาก
บ่ ลูกจะไปนำคือเก่า
ไปหลายบ่ได้
ได้
เขาบอกว่าห้ามอยู่ใกล้กันโควิดน่ะ
เอ้า แต่
หนึ่งสอง ห่างกันเนาะ เมตรหนึ่ง
บ่ ลูกจะไปนำคือเก่า
โอ้ย ไปบ่ได้ดอก แม่มามันสิจ่มอีก
บ่ ลูกบ่จ่มดอก
บ่จ่มเสียติ
แล้วจ่มบ่เก่งดอก
บ่เก่งอยู่ แต่ว่าดึกค้อนมันเก่ง
บ่ ลูกจะไปนำ
บ่มีผู้ใดอยู่บ้าน
บ่ต้องไปดอก เฝ้าบ้าน
คือ
เดี๋ยวพี่ฝนเราถามหาบ่เห็น
ซื้อมาให้ดอก อยากได้หยังก็ได้ เดี๋ยวก็สิ
แต่มันบ่ถืกใจหั้นเด้
ว่าบ่ถืกใจก็ซื้อใหม่ก็ได้ตั๊ว
บ่ จะไปนำคือเก่า
อัดรายการนำอยู่
บ่ จะไปนำ
ต้องไปดอกเนาะ แต่สิซื้อมาให้ คือว่าผู้บ่าวสิมาหาอยู่
เอา ซั่นบ่ไปก็ได้ ไปนำกันสองคนเลย
โอ้ ไว้เนาะ
เออ เรื่องผู้บ่าวสิมาหา อยู่นี่ล่ะ เอื้อยสิซื้อมาให้
โอเค โอเค
เออ ไปกับเอื้อยแค่แป๊บเดียว
บ๊ายบาย
เขามาแล้ว ระวังแม่เห็นด่าเด้อ อย่าพาเขาเข้าไปในเฮือนเด้
เออ อยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
ไปพี่อ้ายเฮาน่ะ
ไปไป
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวร้านมันปิด
นั่งขายแม่อยู่นี่แหละ
คันแม่มาก็ว่าไปอัดรายการว่าจั่งซี้เด้อ
จ้า
แล้วร้านนี้แหละแซ่บ
สายัณห์ วันรุ่ง
สวัสดีครับ
โอ้ย ตัวจริงรูปหล่อ
ร้าน
ร้านประจำเลย
มาแล้วครับ
พอตายแล้วอันนั้น
โอ้ ตาย ตายเลย
ที่เป็นยังไง
ที่เดิมเนาะ ที่เดิมเลย ที่เดิม หลังสุดเลย
แนมดี
โอ้ย เข้ามาไกลปานนี้นะ เรานำมาบ่เห็นดอก
พระเอกเอาที่เก่าพระเอกเนี่ย
เส้นเล็กน้ำตกสั่งไปแล้ว พี่อ้ายกินยัง
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อส่งก่อนนะ
ไป
เล็กน้ำตก
โอ้ นี่นะร้าน
นี่ก็เล็กน้ำตก
สุดยอด สุดยอดร้าน
ครับ ลูกสั่งยัง
เฮ้ย มาไกลปานนี้เพิ่นบ่ฮู้ดอกเนาะ เอ้า
พากันมากินไก่แท้ บ่เอิ้นเลย
มากเลยนะนี่
ขี่รถมากับไปยากตามมา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
คือว่าหาผู้บ่าวอยู่บ้าน
ยาก
แหงเนาะ
มาหาพ่อมึงตี
เดี๋ยวสิบอกอีแม่นะ
บอกยัง
พากันไปกินกันสองคนบ่เอิ้น
บ่เอิ้นเนาะ
ก็สิซื้อไปให้
สิซื้อไปให้อยู่ สั่งเพิ่นไว้แล้ว
แล้วมันบ่ได้รสชาติ
มาเป็น พาเพิ่นมาแอบรายการอยู่มา ก็เลยพากันแวะกินข้าว สิซื้อมาให้ไป
อย่าบอกให้แม่ฟังนะ บักยักษ์กูคงต่อยเด้อ มึงสิปิดบ่ ฮะ มึงมานี่ดู มึงเว้า กูก็จ่ายแม่มในเงินเดือน
เออ บ่เบาหรอก
งานนี้ต้องรู้
อยากหยังสั่ง สั่งก็สู้ปิดปาก
จะเรียกอีหลีบ่
เออ
ไปนั่ง
ไกลปานนี้ยังพากันนำมา
กูบอกว่าอย่าขี่มอไซค์หลาย มันอันตราย
เอาอะไรอีกไหม
ไอ้ยักษ์พาบิดมาเลยแหละ
ห่านี่เห็นบ่นี่
บิด 800,000 มาเลยนะ
ไกลกันปานนี้ก็ยังพากันนำมาได้
มาคือเก่า
บาดนี้ กินแล้วสูไปก่อนเด้อ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
พาไปไสอีก
สิไปตลาด สิไปซื้อของแล้วสิเมือเฮ็ดกิน
จะไปนำ
ไปนำคือเก่า
ก็สิไปนำสิแตกหยัง สูเอามอไซค์มา
เออ ก็เมือ
ขี่มอไซค์ตามไปคือเก่า
เอาไงดีเฮา
เออ จะไปนำ
กินแม่มันดอก กินโลดสู หนี
ไปไส เอ้า ได้ของฟรี
ของฟรี
เป็นไง พ่อสิไปบอกแม่เนาะ งานนี้ต้องถึงแม่
มึงต้องบอก
บ่ เฮามานำกัน เฮาต้องไปบอกแม่ งานนี้ต้องรู้ถึงแม่ เข้าใจ
เข้าใจสิ
รับสาย โทรหาน้ำ น้ำก็บ่รับสาย โทรหาฟ้าก็บ่รับ โทรหายักษ์ก็บ่รับ แม่บ่รับสายจักคน จักพากันไปไส อันผู้ลูก มันยักษ์สิรับบ่รับ โอ้ ก็บ่รับจักคน มาแล้ว ยักษ์โทรหาก็บ่รับ โอ้ โทรก็บ่รับ สูไปไสมา
ไปตลาด
ตลาดแล้ว
เห็นพ่อสูบ่ เห็นพ่อบ่
บ่เห็นแล้ว
โทรมึงก็บ่รับ อันนี้ก็บ่โทรศัพท์ไปวะ โทรก็บ่รับ
บ่ได้เอาไป
โทรหาพ่อมึงก็บ่รับ โทรหาฟ้า โทรหาไอ้น้ำ น้ำก็ปิดโทรศัพท์ ถ้ามันปิดหาสิใจแม่งกูสิบอกให้ซื้อฝากให้มันมา แต่ว่าซุมนี้สองคนไปโดนไป
ไปโดนแล้ว
ไปตลาดบ่เห็นเลยเหรอ
บ่เห็นเลย
บ่เห็นแล้ว โดนเลย
มึงกลับมากันเด้อ บ่รับสายนี่ ຖ້າດົນ ເບິ່ງ ສວນແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ສອງຄົນບໍ່ແມ່ນເຂົາໄປນຳກັນຫວາ?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ ໄປນຳກັນ.
ຢ່າໃຫ້ຮູ້ເດີ ສູສອງຄົນປິດບັງກູ ແລ້ວກໍຢ່າໃຫ້ກູຮູ້ເດີວ່າໄປນຳກັນ. ມຶງກັບມາກ່ອນ ກູຈະມີດຟັນຄືໝູເດ້ບັດນີ້.
ຂະໜາດນັ້ນເລີຍຫວາແມ່?
ວ້າຍ ໄປໂທກໍບໍ່ຮັບນີ້ແໝ ອີ່ນີ້ກໍປິດໂທລະສັບແໝ ຜູ້ໜຶ່ງກໍບໍ່ປິດ ແຕ່ບໍ່ຮັບສາຍນີ້ແໝ. ມັນຊິນັ່ງຖ້າໄດ້ມາກັນບໍ່? ຊິ